หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วยพี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะใส่ส้นสูงนุ่งทรงสุ่มเดินแถวแถวสวนลุมและให้ไอ้หนุ่มงงงวยพี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย ถ้าใกล้วันขึ้นปีใหม่ดวงไม่เละเกินไปพี่คงถูกหวยอยากเห็นบ้านเมืองเรื่องออนไลน์คงจะเทียมวิมานเพราะทุกย่านคนรวย ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะ พี่จ้าพี่จ้าพี่งานปีใหม่ปีนี้ขอหนูไปด้วย อยากเห็นบ้านเมืองเรื่องออนไลน์คงจะเที่ยววิมานเพราะทุกย่านคนรวย หากเมื่อไรไปดูนะพ่อชมตรูให้หนูไปด้วย พี่อย่าลืมชวนหนูถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยหนูจะให้ช่างเขาเขียนคิ้วโกงแล้วไปซื้อยกทรงเอามาใส่ให้สวยถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วย ถ้าพี่ไปดูให้หนูไปด้วยนะถ้าพี่ไปดูอย่าลืมให้หนูไปด้วย